สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ซอยจุจากน้องชมพู่ครับ เพิ่นสนับสนุนมา ตอนนี้จารย์หลอยกำลังสิซอยครับ เสี่ยออกกำลังถ่ายคลิปกับพระเอกโต
ครับ
นี่จัดไปเลยบาดนี่เฮา จวดจาดเลย ซี้นงามอยู่เด้เสี่ยเนาะ
งามงามงาม
ถือว่างามอยู่พี่น้อง เพราะปาดออกจากขาใหม่ๆ
แม่นครับ
นี่นะครับ บ่แหล่บ่ปานใดดอกมื้อนี้ มื้อก่อนมันแหล่บ่ มันแต่เช้าโพด นี่ถือว่าได้การอยู่พี่น้องครับ ซี้นก็โอเคอยู่ครับ ใหม่ๆ สดๆ นะครับ เดี๋ยวจะซอยจุให้ดู ให้เสี่ยออกแกถ่ายคลิปแล้วก่อน
ครับ
นี่ครับ ตับก็ยังสดๆ อยู่ครับพี่น้อง เอา ซอยจุครับ ได้ฮอดซี้นหลอดมานำ
โอ้ย
เนื้อแดดเดียวเอาไว้มื้อแลง
ครับ
เอาไว้ทอดกินมื้อแลงอีกเด้อนี่ เห็นบ่ 100 บ่ซื้อบ่นี่
เนี่ย พอซื้อเนาะ
ได้บักหลายเลย
เอาตอนหนึ่งสองตอนแล้วคาบพุ่นดิ
บ่ให้กิน
บ่แม่นหมายถึงว่า
บ่ให้กินหยังก็ตาม บ่ให้กิน
หมายถึงว่าคำขอนะ
อยากกินนำบ่ อยากกินนำบ่
อ๋อ มันก็ดีแน่ล่ะ
มันนายแต่เนาะ ไปได้พี่เฮาอูไปนี่
กำลังหากาแฟครับ
พ่ออ้วนมาเด้อ พ่ออ้วนมากินนำกันเด้อ โอ้ย
เอาครับ เดี๋ยวเรามาครับ
แดดไล่ก่อนแล้วเสี่ย เดี๋ยวขอซอย
ก่อน เลยตัวเจ้า
ขอซอยก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มา มา ซอยจุ ซอยจุ ผักหอมผักเหิมครบแล้ว ครับพี่น้อง สิซอยแล้วได้บัดนี่ ซอยเสี่ยออก มีดประจำตำแหน่งข่อย แน่นอนบ่ออก โอ้ย เนื้อใหม่ๆ สดๆ เลยครับพี่น้องครับ
นี่ครับ โอ้ สะออนเนาะ นี่ครับ
ซอยกินคาเขียงเลยเนาะเสี่ยเนาะ
แม่น
บ่ต้องออกจากเขียงเลย
เขาจังว่ากินคาเขียงแซ่บ
จุคาเขียงครับว่า โอ้ ต่อก่อนอื่นซอยผักหอมก่อน บ่ได้ บ่ได้ ซอยผักหอมก่อน เดี๋ยวมันสิบ่มีหม่องซอยผักหอม เพราะว่าสิซอยอัน ซอยซี้นใส่เต็มเขียงเลยนะ
โอ้
ทำแบบญี่ปุ่นเลย ซอยผักหอมแล้วก็โรยพร้อม ดีป่ะ
แม่นครับ
ซอยจุอีกแล้วพี่น้องครับ ซอยจุแล้วขอบคุณพระคุณน้องชมพู่นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้ออีหล่าเด้อ ฮักแพง ฮักแพง ฮักหลายแพงหลาย เสี่ยว่าเพิ่นถ่ายคลิปให้พี่น้อง
ครับ
ดีบ่ดีก็ว่าเพิ่นโลดเด้อ ผู้เพิ่นถ่ายอ่ะ
<laughs> ดีแล้วเนาะ ดี เป็นนำกล้องบุญดอก
แม่นบ่
แม่น แม่นครับ
ถ่ายซอยจุเขาเจ้าต้องถ่ายใกล้ๆ ตัว
นี่
ยามเฮาซอยต้องเอาเพียมาใส่มือผู้ซอยเพีย มีดน่ะ ใส่มือผู้ซอยมีดน่ะ <laughs> สะเดือดตายไปแต่มีดถือมือบ่
เออ นี่ครับ โอ้
เอา ซอยไปแล้วบัดนี้มา พอสิซอยเรียงงามๆ ให้เจ้าเด้อเสี่ยเด้อ
ครับ
ให้เจ้ากินแซ่บ
ๆ นี่
ข้าวเช้าข่อยได้นี่เสี่ย
โอ้ ของ
เอาตอนซ้ำนี่เนาะ
แล้วมันจังกินแซ่บ ข้าวเช้าแล้วเที่ยงนี่
แล้วหอนแลงบ่ได้นี่
แล้วหอนแลง
สันเดียวคาบรวมเลย ครับ วันพระอัน
สังกะจาย
วันพระวัดป่า พระสังกระจายมาแต่ไสอีก นี่ เสี่ยนี่เนี่ย พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่
ครับ
การซอยจุเขาต้องซอยประมาณจังซี่นะครับ
นี่ครับ
ซอยมันจังซี่เนาะเสี่ยเนาะ นี่ คือซอยตอนน้อยแล้วมันคาเขี้ยวผู้เฒ่าเพิ่นว่า เดี๋ยวตัวนี้ออกมานี่ก่อนเด้อ ก็สิเลี้ยงงามๆนี่เฮ็ดแบบญี่ปุ่นนะเสีย
ครับ
นี่
นี่
ตกแต่งก่อน
โอ้
เอาเดี๋ยวซอยแล้วตกแต่งแล้วเดี๋ยวจังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องมาอีกเอาดรอปไปซะก่อนขอเลี้ยงงามๆก่อน
ครับ แม่นครับ
ให้หน้าตามันสวยก่อน นี่ซอยแล้วล่ะครับขอบคุณเสียออกที่ถ่ายคลิปให้เมื่อกี้นะครับ โอ้แดดไล่แล้วพี่น้องสิได้ย้ายเข้าไปซุ่มเขียวได้บัดนี่
แม่นครับ
นี่ครับสีสันและสีแสง ปาดซอยจูมันนี่งามขนาดครับหน้าตา สุดยอดแล้วครับพี่น้องถ่ายรูปไปนะเป็นหลักฐาน นี่ อ่ะไปยกเข้าไปเลยเฮ้า นี่ก็ยัง สิ้นหลอดอันนี้ไว้นี่ละเอ้ยยกไปเลย ไป เอาไปนำก่อนเถอะไปซอยอีก
นี่ตู้สนิทได้ปะ
ไปไป ไปเลยไปเลย ไป หาหมองกินข้าวก่อนสำหรับพ่ออ้วนก็นั่นมาเถอะ
โอ้แล้วว่าเราอาบน้ำอยู่ว่า
เออเดี๋ยวสิจงไว้ให้อยู่ดอก จานดนตรีว่าอยู่คนตัวนี้เงียบเหงาแต่ว่า เออปูสาดออกเนี่ยไหนแค่นี้เว้ย
เนี่ย
เอาถ้วยระวังขวมด้วยนี่เอาถ้วยเอาก่อนเออ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กันด้วย
จ้า เออหัวจักขวมมันสิได้แม่แววน้ำเอาในมาให้ได้ไหม <laughs> อ้าวโอเค งามคักพี่น้องเอ้ย พูดนะสีสันและสีเสียง สีนสวยๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ จุข้าเขียงอีกแล้วครับพี่น้องครับสนับสนุนโดยน้องชมพู่ ตัวนี้ก็เอาไว้พออ้วนลาบนะถุงเลือดแล้วดิ
อยู่หันแล้ว
ผักหอมก็ยั่งเด้อ
ยัง
นี่เอาไว้ถ้าลาบเครื่องในก็ยั่ง ซีนหลอดก็มีนะครับ ขอบพระคุณน้องชมพู่นะคะ500คะแนนได้ฮอตซีนหลอดมานำน้องชมพู่ได้ซีนหลอดมาพร้อมเอาไปทอดกินน้ำ
ขอบคุณครับ
นะครับ นี่มื้อแรงก็สิได้ ทอดซีนหลอดตัวเฮาเนาะเธอไม่เมื่อยเนาะไล่สดมื้อแรงนะครับพี่น้องพ้อกันเด้อมื้อแรงไล่สดนะครับในตรีมศึกดวลเพลงแล้วก็สารพันยะนะครับมื้อแรงนะครับ
แมนครับ
ปาดโถ มาพร้อมไป ลุยบาดนี่ แจ่วกับก้อยให้แล้วเรียบร้อย
นำเลยนะครับอันนี้เอาคันเทียหน้าก่อนละเว้ย
โอ้มีดเอาน้ำเลยน้ำเลยเอาน้ำเลยน้ำเลย
แนวมัดนี่
ข่อยยังหิวข้าวอยู่เพราะท่านกินข้าวเช้าอยู่ไหม ติ๊บเขาก็ไปไกลแต่ติ๊บเขา ไปแล้วออก แซ่บบ่มือ
ผมบำลำครับ
เอามาเมียนจังบ่กีดเอา
เฮ้ยเพื่อน
ปลาความนี่เด้อ
สมซาสมลือ ผมอยาก
เอาดึกเฮ็ดให้งามๆหน่อยเด้ ข่อยว่ามันก็เป็นเชฟญี่ปุ่นหมดเด้อ อิหยังก็ซาซิมิเนื้อสด ไปได้ตับมัน โอ้จำเลยเว้ย มีมึงบุยเลยวะ สุดยอดเลย ไว้น้ำลายจักคำ ลองดึบลองบักตับบังดู กับซีนจักตอนโอ้ยคือยุบยากเลย นี่ โอ้เจียวไหมโอ้ยน่าเฮียล่ะ อืม อืม อืม
จับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด นี่ไม่ใช่มันสมอยาก ครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อจุน้ำกัน มาพี่น้องมาโอ้ยคักขนาดเลยบาดเนี่ย เพราะว่าอาบน้ำอยู่ว่าติ
อาบน้ำด้วยเรากินยาแล้วไหม
บ่
ครับ
พี่น้องครับจำคน จุข้าเคียงพี่น้อง
กินมักน้องจอกแซ่บเพื่อน
จอกมันแซ่บเลย จุข้าเคียงสามหนุ่มสามมุม ตัวไปจังบ่เฮียแต่ สาดผู้ใดล่ะ เขาเศร้าเที่ยงแรงร่วมกันเลยพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้เขาเหนื่อยเนาะ
เขาใหญ่
เขาเป็นซีนใหญ่ๆไหม
ติดมือเตรียมอยู่
นี่ครับพี่น้องครับ จุคาเขียงครับพี่น้องครับ จ้ำเจียว แจ๊ะ
คันเทียแล้วนี่เกิดดีดี ของมักมากคักเลยมักเป็นชีวิตจิตใจ
ต้องเกี่ย มันสิได้กินง่ายๆดิ แต่ว่าเป็นบุญเป็นงานเนี่ย
งาน
โบราณเพิ่นว่า คันบ่มีงานแต่งก็บ่ได้กินซี้นงัว
สมัยอันพ่อสมัยแม่ไม่ตายสมัยย้ายแม่นอยู่
ยามใดสิได้กินลาบงัวเนาะ
สมัยซุมื้อนี่เขียงเสียงกันอยู่ติ
ผมทันอยู่สมัยงานแต่ง ร่วมงานเนี่ย
บ้านเฮาตะกี้บ่ค่อยมีงัวนี่มีแต่ควายบ้านเฮา กินแต่ควายตะกี้
เราควายบ่ใครกิน
ซุมื้อมีแต่งัว
งัว ควายมันแพง ตอนนี้มันที่แดงซ้ำกันมื้ออาจารย์
แซ่บกว่า เชื่อบ่ว่าตะกี้กินซอยจุควายลาบควาย มากินงัวเอ้าคือเป็นจังซี่วะ
โอ้มันเหลือง
มันเป็นข้าวไหม
กับทางมันเจ้าไอ้เห็นเขาเจ้าเผาไหม
ถ้ามันค่อยเผา เพราะว่าขยะหน้าบ้านเขาเจ้าสิเผาเบิดเลย
โอ้ยคนละเผา
เผาหยัง
หมายถึงเผางัวไหม เห็นผ้าเห็นเป็นเผาเป็นขูดเอาไหม
งัวน้อยงัวน้อย คันงัวใหญ่มันเผาบ่ได้ คือเหตุผลที่เผาบ่เฮาได้กินหนังมันนำ แซ่บอีหลีพี่น้อง สมซาสมลือซอยจุ สูตรอุบล ผู้ใดอยากให้เฮ็ดให้กินจังซี่นะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวเสียสู้กิน มาหาได้เลย ไปได้ตับมัน
ถ้าอยู่อาจารย์แต่ว่าผมมักบักน้องตัวครับ
โอ้น้องตัวคน
แม่น
นี่นี่ยังอีกซอยที่นี่
เออพวกเรา
จงไว้อยู่เด้
กับบักไข่หลังอยู่วะ แต่ไข่หลังมันมี
เอาไข่หลังมาพี่ ตับหวาน หวานอีหลีหรอแซ่บบ่
แซ่บครับ
สมอยากบ่ สมอยากบ่
ผมอยากด้วย
นี่กินในสมอยาก
ตามือคุณเลยเด้
หลายมื้อเนาะบ่ได้กินจุเนาะ
ตับพี่น้อง
ท้องแก่นบ่ว่ากัน ออกว่า
ครับ
ตายแล้วนะตายย้อนกินเนี่ยเนาะบ่ทันมีผู้ใดทำลายสถิติสู้โชคได้จักคนเนาะ
บ่บ่บ่
ตายย้อนกินมีแต่สู้โชคผู้เดียวเนาะ
แบบกินเขาบ่ได้
เจ้าเชื่ออีหลีบ่
ฮะ
ว่าชูชกตายย้อนกินเจ้าเชื่ออีหลีบ่
ผมเตือนหน่อยผมเรียนมาผมว่าผมเสียเด้
มันเป็นนิทานปรัมปราเพิ่นแต่งขึ้นมาซื่อ
แต่ง
เป็นนิทานชาดกเพิ่นสอนคนอย่าโลภมาก
เออเออเออ กินให้พอยิ้มเตี้ย
ผู้ใดจะไปกินจนตายเนาะครับ บ่มีดอก
นี่เมียยังตายยังกิน
หืม
นี่ดิ
นี่เนี่ย
เอ้าตายแล้วติ
บ่แม่น
โอ้ยนี่ยังสั่ง
เรา
หืม
เราแม่
โอ้ยตายย้อนเราเตี้ย
เออ
เป็นโรคตับ
ว้า
เป็นยังไง
เรา
เดี๋ยวหัวไม่เอาสิเด่นไหม
เออจะเล่นจะเล่นหัวกวนเลยเนี่ย
เราบ่ถึง เราเลยข้ามทางไปรถตังรถไต
โอ้เออ
เออ
ครับพี่น้องอันนี้
เอาไปสองกะโหลกครับอันนี้ซอยจุครับ อยากเล่นแต่ว่าเล่นไปหัวไปนำแม่ ตั้งสติก่อนแม่ก่อนเล่นแม่หัวก่อนแล้ววันนี้มันก็ฟังบ่รู้เรื่องตัวเนาะ
ข่อยหัวรัดไปแล้วแม่
แม่น ก็หัวอยู่ตัวว่าเจ้าของหัวรัดไว้ก็จะไปหัวตัวมือหลังให้พี่น้องหัวอยู่เฮือนพุ่น อ่ะโอเคครับซอยจุคลิปนี้นะครับขอบคุณน้องชมพู่นะครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ FC ครับมื้อนี้ก็ปลาแดกบองเบิดแล้ว
แม่นครับ
บัดนี้ก็ซอยจุแล้วก็เหลือตัวนี้ก็เสียไว้เพราะอ้วนแล้วลาบน้ำแน่แล้วก็ทีมงานเธอนักดนตรีเพิ่นจะกินก็เอิ้นเพิ่นมากินน้ำกัน ตัวนี้นะครับเต็มเขียงเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอ้ยกเขียงโซ่จังหวัดนะสิถ่ายรูป เอาออกมาหนึ่งสองสาม โอ้ขอบคุณครับอ่ะคลิปนี้ขออนุญาตเอาสำนีพี่น้องครับขอบคุณหลายๆพี่น้องปองป่ายแฟนคลับ FC ครับขอบคุณน้องชมพู่เด้อเสียงออกกำลังแซ่บจวดจวดต่อ
ครับ
เมื่อแรงพอกันทั้งไลฟ์สดครับ
แม่นครับผม